สวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Counter Strike CS:GO นะครับผมวันนี้ก็จะมีการอัปเดตนะฮะของด่าน INFERNO นะครับผมครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับผมที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือฝั่งของโจรนะครับผมนะฮะก็ รู้สึกว่า <laughs> ก็รู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่ แปลกตาแปลกใจไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะสำหรับด่าน INFERNO ที่เปลี่ยนแปลงการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับผม ตอนนี้ก็จะมี กระดาน เอ็ก โอ นะฮะเอาไว้ให้เล่นกัน <laughs> แล้วก็ระฆังสี่อันที่อยู่ตรงนี้ก็กลายเป็นตำนานของด่าน INFERNO ไปแล้วนะฮะผมวันนี้จะเป็น เอ่อเป็นระฆัง ตัวน้อยแทนนะฮะผมตรงนี้ <laughs> มีอยู่สองสามอันให้เล่นด้วยกันนะฮะแต่ตอนนี้เหมือนจะเห็นอยู่สองอันด้วยกันนะครับผม โอเค นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมสำหรับด่าน INFERNO มีอะไรให้เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมโอเคครับมาดูตรงนี้นะฮะก็นี่ฮะรู้สึกว่าจะมีบ้านนะครับตรงนี้ <laughs> มีดอกไม้นะครับผมแล้วก็มีฟืนด้วยนะฮะ นี่ครับมาดูฮะตรงนี้เป็นกังหันนะครับผมมาดูซิว่าด่านนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันใหม่ฮะมีใบบัวนะครับผม <laughs> มีเรือ มีเรือด้วยโอ้ my god อ่าเราจะไปที่จุด B ก่อนดีกว่าฮะตรงนี้จะมีถังนะครับผมจุด B ครับผม ทางเข้าจุด B นะครับผมก็จะรู้สึกว่าจะมีหลอดไฟนะครับผมเป็นหลอดนีออน <laughs> อันนี้ยังยังไม่ใช่หลอดนีออนนะฮะหลอดนีออนนี่สีขาวกว่านี้นะครับผม มีรังไม้นะฮะผมเออมีประตูที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ มีที่รดน้ำด้วยโอ้โห ที่ถางหญ้าก็มาฮะเมื่อออกมาแล้วนะฮะจะไม่มีอุปสรรคอะไรมากจะเป็นทางเรียบๆเดินไปสามารถ bhop ได้สบายบือนะครับผมสำหรับ INFERNO ในการอัปเดตครั้งใหม่นะฮะมีที่นั่งด้วยนะครับแต่เป็นที่นั่งที่นั่งไม่ได้นะไม่รู้เอามาทำไมเหมือนกัน <laughs> อันนี้จะมีรูนะฮะเป็นซ่องนะครับเป็นเป็นซ่องนะ <laughs> ไม่ต้องสาวซ่องอะไรเป็นซอกเฉยๆโอเคเดินมาทางนี้ก็จะคล้ายๆกับเหมือนเดิมนิดๆหน่อยๆนะครับผม ไปสำรวจที่ทางเบียนก่อนดีกว่านะฮะจะมี <laughs> เวปป้าเนี่ย เอาเวปป้ามาทำไมนะครับมีไก่เหมือนเดิมแน่นอนนะว่ากดตัว E มันจะตามเรานะครับผมเผื่อใครยังไม่รู้นะฮะก่อนที่ตัว E ในไก่จะมันจะตามเราได้นะตรงนี้จะเป็นอ่าถ้ากูเดาไม่ผิดน่าจะเป็นถังขยะนะครับผม ถ้าผมพูดไม่ชัดขออภัยด้วยนะฮะตอนนี้เป็นร้อนในที่ปลาอะไรนะครับไม่สามารถกระดกลิ้นเยอะได้นะฮะ อันนี้ จะเป็นอ่ากราฟฟิตี้หรือเปล่าคงไม่ใช่นะครับผมอ่ะ อันนี้มีจักรยานด้วยฮะเป็นจักรยานกราฟฟิตี้นะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็น Colossal INFERNO นะครับผมแปลว่าอะไรอ่ะใครรู้ก็ช่วยบอกทีอันนี้เป็นตู้จดหมายนะครับแล้วก็ฝักบัวอีกแล้วนะฮะฝักบัวรดน้ำแล้วก็มีดอก ดอกอะไรก็ไม่รู้ว่าไม่ใช่ดอกกุหลาบด้วยนะฮะโอเค โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูนะฮะตรงมิดโอเค อันนี้เราเดินไปที่ B นะครับรู้สึกว่า B คือทาง B จะกว้างขึ้นครับนะ ปกติตรงนี้มันจะเป็นเสาใช่ไหมอ่าเป็นเสาตรงนี้มีฟืนใช่แน่นอนฟืนฮะ ไม่สามารถบูทดูข้างในได้อีกแล้ว <laughs> แต่ว่าทางนี้ก็ไม่สามารถขึ้นได้เช่นกันนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าตรงนี้มันขึ้นมาแล้วมีอะไรฮะ ขึ้นมามีดอกไม้ อุ้ย เฮ้ยโจโด ตรงนี้เป็นได้ด้วยวะ อุยตะ มีบ้านคนนะฮะ แต่บ้านคนนี้ไม่มีอะไรฮะ โอเค ตรงนี้เข้ามาได้ครับ เข้ามาได้แต่ว่าทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน อ่า โอเค อุ้ยเหี้ย <laughs> มาไกลเกิน อ่ะ เรามีไก่หนึ่งตัวนะครับผม แย่ อ่า ตรงนี้ก็จะปกติครับ จะเป็นทางที่กว้างขึ้น ตรงนี้จากที่เป็นรถใช่ไหม ตรงนี้ก็หายไปครับ เป็นหมาแทน <laughs> ไม่ใช่ฮะ เป็นถัง แล้วยิงกันตรงนี้ครับผม แต่ทางมันกว้างจริงนะฮะตรงนี้ อ่า แล้วก็ตรง sandbag นะครับผม จากที่นั่งแอบได้ คือประมาณนั่งแอบได้ประมาณนี้ฮะ <laughs> คือไม่กว้างเข้าไปอีก มันกว้างเลยแบบจะเข้าทะลุบ้านเลย เดี๋ยวนะ ข้างในนี่มีอะไรฮะ ขอเข้าไปดูหน่อยฮะ อ๋อ เข้ามาข้างในก็จะเป็นทางแบบโล่งๆครับ เป็นจักรยานคันหนึ่งที่ไม่สามารถจะเอาออกมาขี่ได้ <laughs> โอเค มานี่ดิไก่ เอ้า ปล่อยแม่งไป ตอนนี้จะมีปลาทูน่าด้วยฮะ ปลากระป๋องฮะ โอเค เราเดินเข้ามาใน B แล้วนะครับผม อันนี้เป็นทาง ซี ที นะฮะ โอ้โห เข้ามาทาง B ครับ รู้สึกว่าจะดูมันโล่งดีฮะ ดูมันเคลียร์ดีแบบ คือมันดูง่ายกว่าเดิมครับ คือจากของเก่าเนี่ย ถ้าสมมติเราเป็น ซี ที เราวิ่งมาปุ๊บ คือถ้าโจรเขาแอบเนี่ย มันจะแทบ มันจะแทบมองไม่เห็นเลยนะ ตรงเนี้ย เออ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ปกติจากไอ้ถังตรงนี้ฮะ อ่า ถังตรงนี้มันจะกระโดดไปตรงไอ้นี่ได้ฮะ แต่ตอนนี้ โดดไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย อ๋อ ไอ้เหี้ยมันกระโดดขึ้น กระโดดขึ้นไม่ได้แล้ว เออ ไม่ถึงแล้วครับ ระยะไกลเกินแล้ว โอเค โอเคครับผม แล้วก็ไปดูในห้อง โอ้ยโจ <laughs> แม่งมีโลงศพให้พร้อมเลยสุด ตรงที่แผนบอมนี่เป็นโลงศพไปแล้วฮะ เออ แล้วเข้า อืม เป็นกระจกสีฮะ เหมือนจะเป็นโบสถ์ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าฮะ อ๋อ ตรงนี้เขาทำเป็นโบสถ์เหรอ โบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จหรือเปล่า เข้ามาสามารถแอบตรงนี้ได้นะฮะ ลอสเซลอะไรอย่างงี้ ข้างบนนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะ ไก่เบียร์ร้องดัง <laughs> ตกใจ ตรงนี้สามารถขึ้นไปแอบได้ด้วย เออ ตรงนี้ขึ้นได้ปะวะ ขึ้นไม่ได้ครับผม อ่า โอเค ตรงนี้สามารถบูทเพื่อนขึ้นไป ขึ้นไป ผมว่ามันบูทเพื่อนขึ้นไปนั่งได้นะตรงนี้ หรือเปล่าวะ หรืออาจจะไม่ได้เพราะตัวผมติดอะไรสักอย่าง โอ้ยโอ้ยโอเค เรามาถึงที่ ซี ที กันบ้างนะครับผม อ่า เรา ซี ที ไป A ฮะ อ่า ลองวิ่งวนไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นซาวใหม่ที่เราไม่เคยได้ยินครับเพลงนี้ <laughs> โอเค โอเค ตรงนี้จะมีรถถังคันหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีเวสป้าเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เจอไก่ตัวแล้วฮะ ลองเอามาเป็นพวกเขาหน่อย เราเกิดที่ ซี ที ครับผม เราจะวิ่งไป A ฮะ โอเค เราวิ่งไป A ของ ซี ที นะฮะ จะมี อ่ะ เราเข้าทางห้องสมุดครับผม ห้องสมุดดูเหมือนจะเป็นบ้านคนไปแล้ว ปกติก็เป็นบ้านอยู่แล้วปะวะ <laughs> โอเค เราออกมานะครับผม ทางนี้ อะไรวะเนี่ย เก้าสิบห้า เป็นหวยเหรอ เก้าสิบห้า อันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ วิโนออตี้เหรอ ไม่รู้ว่ะ โอเค เดินมานะครับผม ทาง A โอ้โห โคตรโปร ทาง A นี่อย่างโป๊เลยอ่ะ โอ้ มันดูง่ายมากเลยนะ INFERNO ที่เปลี่ยนไป ปาเข้ามาตรงนี้ก็จะมีซอกเหมือนเดิมเลย แล้วก็เป็นร้านนะที่ไม่สามารถเข้าไปได้ ตรงนี้น่าจะขึ้นได้นะ ผมว่าได้อยู่แล้วล่ะ อันนี้ไง เนี่ยครับ ขึ้นไป ปั๊บ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ครับ ตรงนี้ขึ้นได้ปะ ตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้ครับ โอเค จากตรงรถตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทางพิษที่ดูยากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ้าวเหี้ย ลายหาเลย <laughs> คือจะดูง่ายกว่าเดิมฮะ ทางพิษ คือ INFERNO ที่ปรับใหม่ผมว่ามันดูง่ายกว่าเดิมนะครับผม อ่า ตรงนี้ไม่สามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้แล้ว <laughs> หรือว่ามันขึ้นได้อยู่วะ อันนี้ไม่รู้อะ ขึ้นได้ปะวะ ไม่น่าได้แล้ว หรืออาจจะได้ก็ไม่รู้ฮะ ลองดูฮะ เอาโอเค เราขึ้นมาทางข้างบนดูบ้างครับ อันนี้เข้าไม่ได้ครับผม โอเค พอดีห้องนี้ อ่ะ ห้อง อ๋อ ห้อง อ่ะ ห้องมืดเข้าไม่ได้เลยเหรอ <laughs> ก็จะมีข้างบนนี่จะไม่ค่อยมีอะไรมากฮะ คือปกติเหมือนเดิมเลยนะครับผม อ่า แล้วตรงเนี้ยได้ปะวะ เอ้า น่าจะขึ้นไม่ได้นะผมว่า อืม ตรงนี้จากเป็นรถให้บูธใช่ไหม มันก็ขึ้นตรงนี้ได้เลย เออ อ่ะ เครื่องมืด ไอ้สามารถขึ้นตรงนี้คือสม เออ มันไปง่ายกว่าเดิมนะผมว่า อ้าวเหี้ยนึกว่าขึ้นได้ปะโถ โอเค ตอนนี้จะเป็นทางที่ขึ้นมาบนอพาร์ตใช่ไหมเออ อพาร์ตเอ มาดูทาง mid กันบ้างดีกว่าฮะ กราฟฟิตี้เยอะมากครับ ทาง mid เมื่อเข้ามาจาก G-Base นะฮะ ดูทางขวามือก่อนครับผม จะดูง่ายครับ เพราะว่าด่านสว่างกว่าเดิมฮะ ดูง่ายกว่าเดิม อ่า ดูง่ายกว่าเดิม ทางซ้ายมือครับผม อ่าทางซ้ายมือบ้าง ปึ๊บ ดูง่ายกว่าเดิมนะผมว่า อ่า ปึ๊บรูหมา เขาเรียกรูหมากันโอเคแคบเหมือนเดิมฮะรูหมา อ่ะแล้วเราไปดูที่ตรงมิดบ้างนะครับผมตรงมิดตรงนี้ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากครับตรงมิด จะเป็นทางเหมือนเดิมฮะดูในซอกนี้ดูซอกนี้เหมือนจะใหญ่กว่าเดิมฮะแล้วก็ดูหรูกว่าเดิมหน่อยนะ <laughs> ปกตินี่จะเป็นรางม้าหินยัดแม่แม่งวิ่งได้เลยว่ะ เมื่อพ้นตรงนี้มาสามารถวิ่งได้เลยครับ นะเมื่อพ้นเหล็กตรงนี้มาสามารถวิ่งได้เลย รูกว้างกว่าเดิมครับรูมันสูงกว่าเดิม อ่า ตรงนี้เปิดประตูได้ครับ เหมือนเดิมเลยก็จะเป็นห้องที่ เยอะกว่าเดิมวันนี้ปีนไม่ได้นะ <laughs> ดูเหมือนปีนได้แล้วมันปีนไม่ได้นะ โอ้เข้ามาตรงนี้ครับมีเวป้าโอเคเอ้ยทางนี้ทางไหนวะ อ๋อเป็นทางใหม่ฮะ ปกติจะไปคือปกติจะออกทางมิดครับ ปกติออกทางมิดปุ๊บมันจะเขียนไป B ไป A อ่ะคราวนี้ครับ อัปเดตครั้งใหม่ฮะ ครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียว <laughs> หยิบจักรยานแล้วปั่นไป A เลย เราไป A ได้ครับ ไม่เดี๋ยวนะเป็นซาวใหม่ที่ไม่เคยได้ยิน อ่ะเหี้ยพังด้วย <laughs> โอเคไปทางนี้ก็จะมีเวป้านะครับผมแล้วก็มีปัจแจไขควงอะไรว่าไป ขึ้นมาทางนี้ฮะอ่า ดูเหมือนตรงนี้จะดูง่ายขึ้นครับเพราะว่าแม่งไม่มีรั้วบัง แต่น่าจะนั่งได้ข้างบนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองไปขึ้นทางอพาร์ตอพาร์ตฝั่งโจรบ้างนะครับในทางนี้ เมื่อขึ้นมานะครับผมโอ้สว่างครับแจ่มเลยฮะบอกเลยว่าแจ่มมาก อันนี้ <laughs> เข้าไปแอบไม่ได้นะ โอ้ครัวทำหรูกว่าเดิมฮะ ทำหรูกว่าเดิม แล้วก็รูปเหมือนเดิม <laughs> รูปแม่งเหมือนกันสองหลังเลย โอเคเรามาทางนี้ครับผมก็ ดู ดูเหมือนเดิมนะฮะทางนี้ แต่ไม่สามารถขึ้นตรงนี้ได้เพราะมันติด แล้วก็ไม่สามารถกระโดดไปได้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปตรงๆดูฮะ เนี่ยตรงนี้สามารถแอบได้หรือเปล่าไม่แน่ใจหัวโผล่แน่ๆ โอเคเราเข้าไปนะฮะทางนี้จะมี คอมพิวเตอร์อยู่ เป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเก่านะ มีโซฟาด้วยฮะ วิทยุ โอเค อันนี้จะเป็นรูป เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ คือมันเปลี่ยนโฉมใหม่อ่ะคือเอาเงี้ยเออแม่งเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับผม โอเคเราไปฟังที่ ซี ที นะฮะมันจะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งเราไปฟังที่ทีเบสเราบ้าง อ่า อ่า เป็น sound เดิมที่เราคุ้นเคย <laughs> โอเคสำหรับนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับด่าน INFERNO นะครับที่ทำการ อัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเคสำหรับนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้ามีอะไรให้ติดตามมาต่อขอให้ติดตามมาต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็รักทุกคนครับจุ๊บจุ๊บอุ้ยเย็ดแม่กูเพิ่งเห็น <laughs> เฮียมันเอาโลงศพมาใส่โอ้โหจรวดบ้าไปแล้ว โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมรักทุกคนครับจุ๊บจุ๊บเย่อย่าลืมอีนะจ๊ะ